ลูกค้ามาที่หน้าร้านนะครับ อยากได้บายศรีหนึ่งชั้นแบบขนาดเล็กๆ เราก็จัดให้เลยนะครับ พานที่ใช้ตัวนี้เป็นพาน ยี่สิบสอง เซนนะครับ ตัวรองกรวยความกว้างอยู่ที่ หก นิ้ว แล้วก็ความสูงก็อยู่ที่ หก นิ้วเช่นกันนะครับ เราก็จะไปห่อไอ้ตัวนี้ก็คือตัวที่จะยัด เราก็ห่อพีช จะได้รูปทรงนี้นะครับ แล้วก็มาทำตัวถักเปียสำหรับเอาไว้คาดกรวยจีบ ถักยาวหน่อยนะครับ เราถักแล้วเราก็ไปวัด วัดเสร็จแล้วก็ได้ความยาวที่ต้องการ แล้วก็เอามาต่อกันอย่างนี้ แล้วก็ดันลงตรงฐานนะครับ ประกอบกรวยใส่พานให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็ประกอบช่อบายศรีจะเป็นช่อบายศรีแม่สิบเอ็ดนะครับ จำนวนหกช่อ ประกอบเสร็จแล้วก็ฉีดน้ำมันมะกอกให้เรียบร้อย มันก็จะได้เงาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ประดับด้วยดอกดาวเรือง ยอดก็ใส่เป็นยอดดอกบานไม่โรย แล้วก็คาดมาลัยดอกรักนะครับ